Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับไทยโตโยต้าชัวร์อีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ บรรยากาศดีๆนะครับ กับ ช่องทางแฟนเพจแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับของโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานี วันนี้เรามีอีกหนึ่งคันที่ภูมิใจนำเสนอนะครับรถ Test Drive นะครับ TOYOTA CAMRY คันไหนที่ หาอยู่นะครับ คนไหนลูกค้าคนไหนที่กำลังมองอยู่นี่เลยนะครับ ไมล์น้อยๆนะครับไมล์แค่หมื่นกว่าโลนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าไป save เงินไปในกระเป๋าไปประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับห่างจากป้ายแดง 400,000 กว่าบาท warranty รถใหม่ยังเหลือเหมือนเดิมเลยนะครับมามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวพามาดูนะครับตัวนี้จะเป็นเจ้า TOYOTA CAMRY 2.0G นะครับเครื่อง 2,000 นั่นเองนะครับดีไซน์ใหม่นะครับองค์ประกอบโดยรวมนะครับจากหัวจดท้ายนะครับเรียกว่าสไตล์ เก๋งไซส์ใหญ่น้องๆรถยุโรปเลยนะครับดูความพรีเมียมดูความดุดันเนี่ยเรียกว่าให้เอกลักษณ์ความเป็นผู้นำอย่างแท้จริงนั่นเองนะครับ ไฟหน้านะครับออกแบบมาใหม่นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ LED นะครับอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ แล้วก็ มีไฟกระพริบไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ตรงนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกซ้ายขวานะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับข้างหน้านะครับ มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่โฉบเฉี่ยวเร้าใจมากกว่าเดิมนะครับ ดูเป็น V shape มา นี่นะครับดูเป็น V shape แล้วก็ มีโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่เลยนะครับ เวลาขับรถเร็วๆนะครับ เขาเรียกว่ามีเหลี่ยมมีสันมี texture มี dynamic มากขึ้นนะครับ ฝากระโปรงนะครับดูผิวเผินเนี่ยจะมีแบบว่าเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากขึ้นนะครับ เวลาขับรถเร็วๆนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยจะช่วยกดหน้ารถไม่ให้รถร่อนนั่นเองนะครับถือว่าโตโยต้าดีไซน์ออกแบบมาได้ล้ำสมัยมากนะครับ เดี๋ยวพามาดูได้เลยนะครับล้อแม็กนะครับตัวนี้ แม็กให้มา205/65 R16 นะครับเป็น แม็กขอบ16นั่นเอง5รูนะครับ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกด้านข้างนี่เลยนะครับ มีโครเมียมให้เรียบร้อยนะครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามเลยนะครับ ดีไซน์จากหัวจนท้ายนะครับ เป็น รถเก๋งไซส์ใหญ่ก็จริง แต่ว่าดีไซน์โดยรวมนะครับ ออกแบบมาแบบลู่ลมเลยนะครับลูกค้าจากหัวจนท้ายเขาเรียกว่า หลัก พลศาสตร์ dynamic นะครับลดแรงเสียดทานนั่นเองนะครับ มีคิ้วนะครับโครเมียมขนาดใหญ่นะครับนี่ ทั้งสองข้างบนข้างล่างเลยนะครับ จากข้างหน้าถึงข้างหลังเลยถือว่า ให้ความเป็นพรีเมียมมาให้กับลูกค้าเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้ก็ให้ยางมา 205/65 R16 นะครับแม็กขอบ 16 นั่นเองนะครับ5รูนะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับทีเดียว มาดูด้านท้ายกัน ดีไซน์ด้านท้ายนะครับตัวนี้เลยนะครับเป็นไฟ LED ขนาดใหญ่นะครับมีไฟเลี้ยวไฟเบรกแล้วก็ไฟถอยให้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับถือว่า ไฟท้ายออกแบบมาใหม่ดูสวยงามดูพรีเมียมดูเหมือนหยดน้ำเลยนะครับนี่นะครับดูแบบ เป็นรถที่ล้ำสมัยเลยนะครับรถแห่งอนาคตจะออกดีไซน์เป็นLED มาหมดแล้วนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ 4 จุดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีกล้องส่องหลังนะครับตัวเล็ก ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับเวลาถอยก็จะขึ้นภาพบนให้เลยเรียบร้อยนะครับไปพามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรนะ เดี๋ยวพามาดูข้างในกันว่าคันนี้มีอะไรบ้างนี่นะครับเปิดประตูครั้งแรกนะครับดู โอ่อ่างดูกว้างขวางดูพรีเมียมดูเป็นผู้นำเลยนะครับ ควบคุมกระจกอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูไฟฟ้านะครับ4บานปรับ LR นะครับพับหูกระจกแล้วก็มี ปรับเบาะนะครับไว้สำหรับผู้โดยสารเข้ามาเราเคยแบบปรับเบาะให้มันอยู่ในสรีระนี้นะครับ เข้ามานั่งครั้งแรกนะครับรู้สึกเลยนะว่าเบาะนะครับกระชับ ดีไซน์จากคอนโซลนะครับดู แบบ เหมือน รถสปอร์ตยังไงอย่างนั้นเลยนะครับดูกระชับนะครับดูเป็นพรีเมียมเลยนะครับเบาะหนังสีดำนะครับเป็นปรับไฟฟ้านะฮะลูกค้านี่นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับสูงต่ำได้นะครับนี่นะครับ ปรับเอนหลังนะครับได้เลยนะครับนี่นะครับถือว่าโตโยต้าให้มาครบครันนะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ มี สวิตช์ควบคุมพวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงสามารถรับโทรศัพท์บลูทูธต่างๆโหมดต่างๆนะครับอยู่ในนี้เกือบ ครบเลยนะครับมีให้มาครบครันนะครับแล้วก็ มีโหมด A off นะครับก็ หลายๆคลิปที่ทำออกไปก็คือ โหมด เวลาติดไฟแดงแล้วดับเครื่องนั่นเองนะครับถ้าภาษาบ้านๆเราแบบเวลาไปติดไฟแดงจะดับเครื่องให้นะครับก็คือ save น้ำมันนั่นเองนะครับแล้วก็มี CSC นะครับหรือว่าภาษาบ้านๆเราก็คือโหมดกันลื่นนะครับนี่เลยนะครับเวลาฝนตกนะครับถนนลื่นเปิดโหมดนี้ได้เลยนะครับถือว่าให้มาครบครันเลยทีเดียวนะครับไมล์น้อยมากครับลูกค้าไมล์น้อยนะครับ 18,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าตัวนี้เลยนะครับฝั่งเดี๋ยวพามาดูดีไซน์ฝั่งนี้กัน ดีไซน์ฝั่งนี้นะครับ ลูกค้าถือว่าคอนโซลนะครับคอนโซลนี่นะโตโยต้าให้มาครบเลยนะครับ เป็นหนังนะครับนี่เอามือจิ้มจิ้มลงได้นะครับ เป็นหนังแท้เลยนะครับ หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัดด้วยคอนโซลลายไม้นะครับ ถ้าดู กลางคืนนะลูกค้ามันจะมีเส้นออกฟ้าๆนะครับนี่ ถือว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆโตโยต้าให้มาครบครันเลยนะครับถุงลมให้มา7จุดนะครับ ถุงลมแอร์แบ็กนะครับให้มา7ลูกเลยนะครับเสา A เสา B แล้วก็ข้างหลังนะครับ ให้มาครบครันนะครับโหมดเครื่องเสียงนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นฝังกับหน้าจอเลยนะครับ โหมดต่างๆนะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ มี Apple Pay นะครับนี่สามารถจิ้มได้นะครับ มีโหมดต่างๆให้เลือกมากมายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าเวลาถอยหลังนะเดี๋ยวถอยให้ดู นะครับ นี่ จะมีภาพ ส่องหลังขึ้นมาให้เห็นเลยว่าใกล้วัตถุข้างหลังแล้วนะครับ ถือว่าให้มาครบครันทีเดียวนะครับ ที่สำคัญนะลูกค้า เดี๋ยวให้ดูอีกรอบเวลาถอยนะครับบังแดดตรงนั้น มันจะลดลงนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Camry เลยนะครับ เบรกนะครับ เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ ลูกค้าบางคนหาเบรกมือไม่เจอเคยชินแบบนี้นะครับ เป็นไฟฟ้านะครับนี่นะครับ เบรกมือ นะฮะ ครบครันทีเดียวนะครับแอร์นะครับแอร์เป็นดิจิตอลนะครับ ลูกค้าสามารถเปิดโหมดได้เลยนะครับ โหมดต่างๆนะครับ ไม่ว่า มันจะมีตัวเลขให้เลือกเลยนะครับนี่นะครับ แอร์ออโต้นะฮะนี่18 องศาอย่างนี้นะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ไปเดี๋ยวพามาดู ห้องผู้โดยสารข้างหลังกัน ครับมาดูห้องผู้โดยสารข้างหลังนะครับ ก็ถือว่ามานั่งข้างหลังนะครับกว้างขวางสบายเลยนะครับ จากหัวถึงเพดานนะครับ สูงโปร่งโล่งสบายนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าดีไซน์นะครับ มี แอร์ข้างหลังให้เลยนะครับ ลูกค้านะครับ สามารถ ไม่ต้องมาแย่งกับแอร์คนข้างหน้านะครับ มีแอร์ให้ผู้โดยสารข้างหลังโดยเฉพาะเลยนะครับ มีช่องเสียบ ชาร์จแบตชาร์จมือถือนะครับนี่ 2.1A นะครับ 2.1 แอมป์ให้เลยนะครับสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางไกลๆนะครับ มี ที่พักแขนนะครับ นี่ให้มานะครับ แล้วก็ มีใส่แก้วน้ำให้ตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ลูกค้าตรงนี้มีที่บังแดดให้ด้วยนะครับนี่ สำหรับลูกค้าที่เดินทางไกล นะครับสำหรับ ผู้บริหารนะครับนั่งเลยนะครับที่บังแดดให้แล้วเรียบร้อยนะครับไปเดี๋ยวพาไปดู ห้องเก็บสัมภาระแล้วก็ห้องเครื่องข้างหลังกันนะครับพามาดู ห้องผู้โดยสารข้างหลังกันนะครับ ห้องเก็บสัมภาระ นะครับ นี่กว้างขวาง ดูกว้างมากนะครับ จริงๆเข้าไปนอนในรถได้เลยนะลูกค้า <laughs> กว้างจริงนะครับ แล้วก็มีที่เก็บล้ออะไหล่นะครับ เครื่องมือแม่แรงนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนี่ครับยางอะไหล่ยังไม่เคยใช้นะครับ ยางอะไหล่ก็เป็นล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถเดินทางต่อได้เลยนะครับ ซองสัมภาระขนาดใหญ่สามารถเก็บถุงกอล์ฟไม้กอล์ฟอะไรสัมภาระกระเป๋าเดินทางได้สะดวกสบายเลยนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน พามาดูห้องเครื่องเจ้าโตโยต้า นี่เลยนะครับ เป็นเครื่อง 2.0 PV GI นะครับ W นะครับ คือเป็นเครื่องบล็อกใหม่นะครับ เป็นเครื่องบล็อกใหม่ของ Toyota คือ เขาเรียกว่า save น้ำมันมากขึ้นนะครับ สามารถใช้น้ำมันได้หลากหลายE20 นะครับได้นะครับแก๊สโซฮอล์9195 ได้สบายนะครับขุมพลังเครื่องยนต์ 197 แรงม้านะครับ เหลือเฟือนะครับในการเดินทางกับเครื่อง 2.0 G เบนซินคันนี้นี่เองนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจเจ้า Toyota Camry อยู่นะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้หรือว่าลูกค้ามาถูกทางแล้วนะครับ save เงินไปอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับ รถใหม่อยู่ประมาณล้านกลางๆนะครับ อยู่ประมาณ1.5 ล้านนะครับ วันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 1,059,000 บาท 1,059,000 บาท รถ Test Drive นะครับ ไมล์อยู่แค่หมื่นกว่าโลนะครับ ปี 2018 นะครับ ประหยัดเงินไป save เงินลูกค้าไป 400,000 กว่าบาท warranty รถใหม่ยังเหลือนะครับ ใครสนใจดูรายละเอียดหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหาไผ่ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องทางแฟนเพจโตโยต้าชัวร์แล้วก็แฟนเพจช่องทาง YouTube ของโตโยต้าชัวร์อุบลราชธานีด้วยนะครับโอกาสหน้ามีอะไรดีๆแบบนี้เดี๋ยวไผ่รีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับ โอกาสนี้ไม่มีเลยแล้วต้องขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ